สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watchwhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า และแล้ววันนี้ก็มาถึงทุกคน ห่างหายไปนานกับน้องๆ TREASURE
เย้
ต้องบอกอีกก่อนนะว่าทุกคนอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะ เราก็พยายามที่จะสรรหาอะไรต่างๆ และวันนี้ในเมื่อเขาปล่อยคอนเทนต์ใหม่มา เราก็ต้องรีบทำเลยนั่นเองทุกคนนะคะ
นั่นก็คือ
T5
Move
Move Dance Practice
ค่ะ มาแล้วนะคะทุกคน
unit ย่อย 5 คนแรก เธอตื่นเต้นมากและ
ฉันรู้สึกปัง
ตื่นตาตื่นใจมากกับ unit นี้
จริง
เนาะเป็น
แต่ละคนนะ
ห้าหนุ่มดอกไม้
แต่ละคนค่อนข้างจึ้งจึ้ง
จึ้งมากทุกคน
แล้วก็มีลูกฉันอยู่ด้วยว้ายทุกคนตื่นเต้นมากจริงๆทุกคน
แน่นอน เนาะอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงนะคะ จากที่โปสเตอร์แล้วก็ละตามแล้วก็ตามลุ้นมาว่าแต่ละวันแต่ละวันเขาจะบอกว่าใครได้จะไม่ได้มา unit นี้มากก็ตื่นเต้นนะ
จริงก็รอลุ้นมาตลอดเนาะ
ใช่
เออ
ก็เดี๋ยว
วันนี้เขาปล่อยออกมาแล้ว
ไปดูดีกว่าว่า Dance Practice จะเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะถูกต้องครับแล้วนอน Watch Why มี Membership นะครับ ถ้าอยากดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist Exclusive for Member จ้า
จ้า
และที่สำคัญเรายังมีปุ่ม Super Thanks นะครับ ฝากกดให้กำลังใจพวกเราได้ผ่าน Super Thanks เลยนะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมตามดูเต็มๆได้ใน Facebook นะครับ Membership ที่เก่าที่เดิมจ้า
ค่ะ
Playlist Exclusive for Member นะครับไปเราไป move กันเลยจ้า
คน
อย่าลืมตามไปดูกันได้ใน Facebook นะครับ เดี๋ยวเราถ่ายปกกันใหม่เลยหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามได้ปะ เดี๋ยวก่อนดินัดกันหน่อยดิ
move อย่างเงี้ย
ฉันต้องเอียงหัวทางไหนอ๋อฉันไม่ใช่ฉันเอียงไปทางไหน
ทางนี้ทางเดียวกันทางเดียวกัน
เดี๋ยวก่อนทุกคนแป๊บนึง
สอง
แป๊บนึงหนึ่งสองสามไม่ได้คือน่ากลัวไม่ได้
เอานั้นแหละชอบตลกดี
ทุกคน
เธอฉันขอดมยาดมก่อน
ขอดมด้วย
ว่านี่นี่
ทุกคน
จะเป็นลม
เนี่ย
แอคแท็กเหลือเกิน
ฉันตกใจมาก ฉันไม่โดนอะไรเลย เอาจริง ๆ คือฉันไม่เจอ ฉันไม่โดน spoil อะไรเลยแปลกมาก
คือ ฉันอะ มีคนมาบอกคือเจอลูกศิษย์ลูกศิษย์บอกว่าครูคะ ครูเห็นหรือยัง ฉันก็เลยแบบมันต้องมีอะไรแน่เลย มันต้องมีอะไรต้องมีอะไร peak อะไรคือพอจะรู้มาว่ามันจะมีท่อน peak ที่ทุกคนวีดไว้กันในไทม์ไลน์ นึกออกไหม
รู้แหละ
ก็รู้แล้วก็คือน่าจะเป็นฉากนั่นแหละ
เขาทำไมเขาทำอย่างนั้นก็ทำไมทุกคน
เธอ
รุนแรงต่อใจมาก
ทุกคนโตอันนี้ต้องบอกเลยนะว่า unit เนี้ย
โห
หรือว่าคอนเซปต์เนี้ย มันเป็นภาพลักษณ์ใหม่ๆของ TREASURE ที่เราไม่เคยเจอทุกคนหนึ่งเลยก็คือว่า ทุกคนดูโตมาก
ทุกคนดูโตขึ้น
จริง
และทุกคนดูเซ็กซี่มาก
ใช่
ฉันรู้สึกว่ามันเหมาะสมกับคำว่า move มากๆเลย
จริงท่าเต้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือมันดูหนักแน่นแต่ว่ามันมีความ
พริ้วไหว
เออมันเป็นการ move ที่มีเสน่ห์มาก
มันดูยั่วยวนมาก
ใช่เพราะว่าแต่ละท่าที่เขาแบบ
แต่มันแข็งแกร่ง
ใช่คือมันแข็งแกร่งคือน้องพร้อมเพรียงกันมากๆเลยอะทุกคนแต่ว่ามันมีความ พลิ้วไหวของการขยับตัว move การแบบยกแขนหรือทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคนคือเรารู้สึกว่าเออมันมีเสน่ห์มากเลยแล้วเรารู้สึกว้าวกับการรวมตัวนี้ของน้องๆ
ใช่
5 คนอ่ะ
เนาะคือแบบว่าตั้งแต่ที่เขาบอกว่าจะมีฮะแล้วก็เฝ้ารอมาแล้วก็ว่าปล่อยมาทีละคนทีละคนทีละคนแล้วคือภาพที่โปรโมทปล่อยออกมาดีมากมันเห็นถึงความเติบโตของเขา มันเป็นคอนเซปต์ที่แบบว่า มันมีความดูเป็นผู้ใหญ่เซ็กซี่แต่มันก็ยังสมวัยกับเขาอยู่อะคือเรารู้สึกว่าคอนเซปต์เนี้ยน่าจะต้องออกมาดีมากๆแน่เลย
จริง
เนาะ
อันนี้คือแค่ภาพเป็นแบบวิดีโอแบบ performance
dance practice ชุดซ้อมทั่วๆไป
ใช่
ถ้าเกิดว่าแบบเป็น MV จริงๆ perf จริงๆอ่ะ
เห็นวันที่แล้ว เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
จริง
เดี๋ยวทำแน่นอนอันเนี้ยก็คือ แทรกคิวมาเลยเนาะทุกคน
เนาะเป็นการรวมกลุ่มที่ลงตัวแล้วก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
เซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์เลยสำหรับเราอ่ะคือเรารู้สึกว่าใน unit นี้ที่มารวมตัวกันรอบเนี้ย ค่อนข้างจะมี main vocal
ใช่
อยู่ในนี้เยอะอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออพอมาเห็นน้องเป็น เต้นแล้วก็เป็นเพลงสไตล์ที่สำหรับเรานะไม่ค่อยเคยได้ยินแนวนี้เท่าไหร่ในตัว TREASURE อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าว้าวมากแล้วก็รู้สึกว่าเด็กๆเก่งมาก แล้ว
เต้นยับอยู่นะ
ว่า จุนกยูจะมีส่วนร่วมในการ produce เพลง ใช่เรารู้สึกว่าเฮ้ยน้องน้องเก่งมากแล้วก็ มันเป็นอีกขั้นหนึ่งของน้องๆด้วยละมั้งแบบ
โอกาสใหม่ๆ
ใช่เป็นโอกาสใหม่ๆที่น้องได้ลองทำอะไร
แล้วก็เหมือนแบบว่าได้โชว์ศักยภาพของตัวเองมากขึ้นอ่ะคือด้วยความที่ตอนแรกคน คนเยอะถูกไหมก็จะต้องแบ่งเนื้อแบ่ง part แบ่งท่อนกันอะไรไป แต่ตอนเนี้ยพอมันเป็น unit ที่5คนอ่ะเหมือนแต่ละคนก็จะได้มี part ที่โอกาสที่ยาวขึ้นที่ยาวขึ้น
ที่ยาวขึ้น
แล้วเราได้เห็น
มี part ที่ออกมาโชว์เป็น center ชัดๆ อะไรแบบเนี้ยมากขึ้น มันก็คือใช้ระยะเวลาได้มากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
จริงรู้สึกว่าโหเราได้ยินเสียงของทุกคนชัดมากขึ้นน่ะเนาะคือทุกคนเสียงดีมากๆ
มีการใช้สไตล์เสียงที่เท่ๆแบบมีการแบบเราไม่รู้อะว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ว่ามันเหมือนเสียงน้องอะเหมือนมีอิเล็กทรอนิกส์นิดนึงอะแบบมันมีเสียงแบบหางๆดึงๆอะไรเงี้ยเออแล้วมันเท่มากมันทำให้เพลงดูมี mood ที่เซ็กซี่มากขึ้นดูแบบน่าค้นหาอะไรเงี้ยสมกับคำว่า move อะไม่รู้ดิเลยในความรู้สึกเรานะเออมันให้ความรู้สึกนั้นเรารู้สึกว่าเอออยากเห็น MV ที่จะปล่อยออกมามากๆเลยว่าจะเป็นยังไง
เนาะตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ซึ่ง TREASURE เซอร์ไพรส์เราตลอดเวลาจริงๆ ไม่ว่าจะปล่อยอะไรมาเขาจะเซอร์ไพรส์เราตลอดเลยนะ แบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าอยากรู้ว่าเขาจะเอาอะไรมาโชว์เราอีก ซึ่งอันเนี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าว้าวซ่าและแตกแตนได้ในระดับหนึ่งเลย
ใช่ใช่ใช่จริง ๆ ทุกคน ชอบมากเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ชอบและติดตามแน่นอนเนาะน่าติดตามแล้วก็ขอพูดถึงแบบจองฮวานจองฮวานคือแบบ
โตขึ้นมาก ผมยาวขึ้นหล่อมาก
ตอนที่ปล่อยภาพออกมา ฉันว้าวกับน้องมากเลยแบบโหดีจังเลยอย่างเงี้ยแล้วแบบพอมาเห็นน้องในนี้คือโน้องผมยาวขึ้นเยอะมากจริง
เนาะทุกคนลุคโตมากแบบอย่างเปิดมาคนแรกคือจุนกายูใช่ไหม
ที่เปิดมาตอนแรกแจฮยอกไหม
น่าจะหรือจากคนนั้นแหละก็คือแบบตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นเป็นแบบ
ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนที่เขาปล่อย
อ๋อปล่อยภาพ
ปล่อยภาพออกมาใช่ไหมที่แบบว่าแบบใน unit จะมีใครบ้างอะไรเงี้ย
ใช่
ก็คือแบบจุนกยู
ก็ลุ้นและตามลุ้นทุกวัน
ตามลุ้นอ่ะคือหวีดกันว่ามึงปล่อยมาแล้วหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเตยบอกว่าว้ายลูกฉัน
ลูกฉันมีลูกฉันด้วย
คนสองนั้นจะเป็นพักตี
จีฮุนเหมือนรวม unit ตัวใจ
จีฮุนเท่มากเท่มาก แล้วแบบภาพก็คือเหมือนแบบเปียกน้ำหน่อยๆอ่ะเท่มาก
คุณพักดี
เนาะคนที่สามก็คือ
ใครอันเนี้ยฉันน่าจำลำดับการปล่อยรูปไม่ได้
ว่าจะเป็น
แจฮยอก
แจยอกหรือ
หรือโดยองคนสุดท้าย
โดยองคนสุดท้ายใช่ คือเพราะว่าตอนแรกอะเราก็จะเดาว่าเป็น unit ตัว J หรือเปล่า เพราะว่าสี่คนที่ปล่อยมาคือเจเจตดเลย
แล้วเราก็มาคิดกันว่าเอ๊ะแล้ว
แล้วก็เป็นจองฮวานจองฮวานแล้วก็แจฮยอกแล้วก็มาโดยอง ถือได้ว่าปังแน่นอน
เป็นการรวมตัวใหม่
ๆ จริง
ที่เราจะแบบไม่ได้พบเห็นกันบ่อยๆ
จริง
เออก็ว้าวซ่ามากๆทุกคนก็เนี่ยก็คือจริง ๆ ก็คือ TREASURE ก็คือยังคิดถึงอยู่ตลอดเวลานะ ไม่ได้เคยแบบว่า เลือกหรืออยากจะไม่ทำน้องๆเลย ก็อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจพวกเราด้วยเนาะบางทีแบบอยู่ที่คอนเทนต์ด้วยเรื่องของเวลาของพวกเราอะไรเงี้ยที่ตอนนี้แบบ ไม่ค่อยได้แบบมีเวลามานั่งถ่ายด้วยกันอย่างมาถ่ายก็บางทีก็เหลือคิวกันอย่างเงี้ยทุกคนแบบสองคนอะไรเงี้ยก็จะเหงา
ช่วงนี้เราต้องซูมเยอะมาก
ใช่ก็ซูมไปเยอะมาก บางอย่างมันทำกับซูมไม่ได้เนาะมันก็ค่อนข้างจะยากนิดนึง แต่ว่าก็ยังอยากบอกทุกคนว่าก็ยัง
เราไม่ได้ทิ้งไปไหน
ก็ยังทำน้องจะพยายามหาอะไรมาทำให้ทุกคนได้ดูอยู่เสมอๆนะ ก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะทุกคน
ใช่ครับผม
ใช่
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วก็พวกเราต่อไปด้วย
ใช่เดี๋ยวรอติดตามนะ ในอาทิตย์หน้าก็คือ MV มาแน่มาแน่นอน
ใช่ครับผม
ฝากไว้ด้วยส่วนวันนี้ก็ฝาก dance performance ไปก่อนนะจ๊ะ
ใช่ครับ
หวังว่าทุกคนยังจะมาดูกับพวกเราอยู่นะ
ครับผมพวกเราทั้งสองคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ทำไมดิ สรุปเอียงข้างไหน ไม่รู้